วันนี้นะคะแม่เหมียวจะพาไปชมรถ 4 ประตูรุ่น XLS นะคะ ไฟตัดหมอกทำงานตามองศาวงเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ใส่เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง Ford แมวเหมียว Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวจะพาไปชมรถ 4 ประตูรุ่น XLS นะคะ เป็นรถที่ราคาเริ่มต้นนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยแต่งแบบเรียบเรียบ clean clean หรูหราหมาเห่าไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นรุ่น XLS เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ 900,000 ไม่ใช่ค่ะ 879,000 บาทนะคะ สีขาวนวลแบบนี้ จริงๆแล้วนะคะ รุ่น XLS เนี่ยมีทั้งสีขาว สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้เลย ราคาเท่ากันทุกสีไม่บวกเพิ่มค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้าง ที่บอกว่าเรียบเรียบ clean clean อ่ะมันเรียบยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า RAPTOR รุ่น V6 รุ่นยอดฮิตของเราค่ะ ตัวหนังสือ FORD นะคะนูนขึ้นมาจากหน้าตัวรถเป็น 3 มิติแบบนี้ เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะที่เป็นไฟ LED ไฟมินิบาร์นะคะ 3 ดวงแบบนี้ พี่ๆสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวหรือสีส้มค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟหน้ารูปตัว C แบบนี้ค่ะ เป็นไฟ Daylight นะคะ ไฟ C Cam ติดตั้งครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัวนี้ติดทั้งกลางวันกลางคืน ติดทุกเวลาเลยนะคะ แล้วเรามาดูไฟตัดหมอกกันบ้างค่ะ ในรุ่น XLS นะคะ ให้ไฟตัดหมอกมา 2 ฝั่งแบบนี้พร้อมกับครอบโครเมียมเข้าไปนะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยทำงานเป็นอัจฉริยะมากๆ คือว่าทำงานตามองศาวงเลี้ยวพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกทำงานตามองศาวงเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พี่ๆกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บไฟเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะ ไฟก็จะไปติดฝั่งซ้าย ต้องการเลี้ยวขวาไฟมันก็จะติดฝั่งขวาให้อัตโนมัติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเปิดไฟตัดหมอกนะคะ มีระบบฟังก์ชันนี้อยู่ในรถค่ะ เราสามารถเปิดเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะทำงานให้ออโต้นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดขนาด 6 นิ้วแบบนี้ค่ะ นี่ใหญ่รับกับตัวรถสุดๆเลยนะคะ แล้วก็รับกับตัวแม็กด้วยค่ะ แม็กคันนี้นะคะ ใส่เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ แม็ก A Vampire แบบนี้นะคะ สีดำล้วน Offset -18 นิ้วนะคะ แล้วก็รัดเป็นยาง All Terrain นะคะ ยางซูแม็ก All Terrain All Terrain ก็หมายความว่าวิ่งได้ทั่วทุกสภาพถนนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ซีรีส์ยาง 275/55 R20 นั่นเองค่ะ วิ่งง่าย วิ่งเงียบ วิ่งดีนะคะ แนะนำเลย และคันนี้นะคะ ยกความสูงขึ้น 2 นิ้วด้วยกันค่ะ เมื่อเรายกความสูงขึ้น 2 นิ้วแบบนี้นะคะ จะต้องเปลี่ยนปีกนกค่ะ ปีกนกนะคะ สีแดงๆด้านในเลยค่ะ เป็นตัวปีกนกปรับองศา YONG นะคะ ข้อดีของเขาค่ะก็คือแก้การกินหน้ายางนะคะ แล้วก็ ทำให้พวงมาลัยเนี่ยตั้งศูนย์ได้ตรงตามค่ามาตรฐานโรงงาน เมื่อศูนย์ตรงตามค่ามาตรฐานโรงงานแล้วนะคะ ก็ทำให้พวงมาลัยไม่สั่นไม่สะบัดนะคะ เมื่อเรายกรถขึ้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือตัวลูกหมากกันโคลงค่ะ ตัวนี้นะคะเปลี่ยนเป็นของ Profender นะคะ ถ้าในกล้องก็จะเห็นเป็นสีแดงๆเด่นชัดเลยนะคะ ตัวของปีกลูกหมากกันโคลงตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือว่ามันจะสั้นกว่าลูกหมากเดิมนะ ลูกหมากเดิมมันจะยาว พอมันยาวเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับรถที่ยกสูงนะคะ ต้องจะใส่ลูกหมากไซส์นี้นะคะ ถึงจะเข้ากันนะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ บันไดข้างนะคะ เรียบๆจากโรงงานเลย เป็นทรงกันลื่นให้ในตัวแล้วก็รีดน้ำให้ในตัวเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะเป็นสติกเกอร์นะคะ สีดำแบบนี้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนวลสุดๆเลยค่ะ ก็มีให้เลือกมากกว่า 70 แบบนะคะ พี่ๆสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ติดตั้งเรียบร้อย ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาชมด้านในค่ะ ด้านในตัวรถนะคะก็จะเป็นหนังสีดำแบบนี้ปกติรถจะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเบาะหนังใหม่รอบคันเลย ตัวนี้จะเป็นตัว ควบคุมกระจกนะคะ central lock และตัวนี้ค่ะควบคุมระบบไฟที่แม่เหมียวบอกนะคะ เรื่องไฟตัดหมอก ถ้าต้องการเปิดไฟตัดหมอกสามารถเปิดตัวนี้ได้เลยนะคะ ข้อดีของเขาก็เราสามารถ control ได้นะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอกลางค่ะ นี่จอ display จอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะคะ เกียร์ออโต้ 6 speed ค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นหนังหมดเลยนะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมนะคะ เดินด้ายสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ ด้านในว่าหล่อแล้วนะคะ ข้างในก็ดูดี ข้างนอกก็ดูดีไม่แพ้กันนะคะ มีสติกเกอร์มาถึงชายประตูรถแบบนี้ด้านหลังนะคะ ติดตั้งครอบไฟให้เรียบร้อยค่ะในส่วนของไฟท้ายนะคะ และตัวรุ่น XLS เนี่ยเขาจะมีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่ใต้โลโก้แบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวกะระยะให้ในตัวเลยนะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ กันชนท้ายนะคะ ก็เป็นกันชนท้าย สีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวนวลเข้ากันสุดๆไปเลยนะ แบบนี้ ตัวนี้นะคะเป็นไอเดียการแต่งรถอีกหนึ่งแบบที่ เรียบหรูดูดีนะคะ แต่งน้อยๆ แต่ว่าแต่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ใครที่อยากได้รถแบบนี้นะคะ งบประมาณไม่บานปลาย สามารถปรึกษาแม่เหมียวได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆอยากได้คันอื่นที่แม่เหมียวเคยรีวิวไปนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ อยากได้รูปรถคันไหน อยากได้คันไหนนะ แคปรูปมาเลย แล้วเข้าไปดูรีวิวเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่เพจ Facebook ฟอร์ดแต่งสวยค่ะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0614695461 นะคะ 0614695461 ค่ะ เบอร์นี้เนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ อย่าลืม add ไลน์มาคุยกันค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะ ทุกโซนเลยเหนือใต้อีตก เหนือใต้อีตก <laughs> เหนือใต้ออกตกอีสานอะไรแบบนี้นะคะ ซื้อรถกับแมวเหมียวได้ค่ะ เพียงแค่พี่ๆนะคะ อยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ และแม่เหมียวเนี่ยจะส่งไฟแนนซ์เข้าไปเซ็น พอไฟแนนซ์ผ่านวันรับรถเนี่ยแม่เหมียวจะเอารถไปส่งให้ด้วยตัวเองเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากไว้นิดนึง พี่ๆที่อยากออกรถนะคะ ก็ติดต่อหาแม่เหมียวตาม contact ที่แจ้งไป และไม่ว่าพี่ๆนะคะ จะออกรถฟอร์ดที่ไหนก็ออกได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดซื้อรถกับแม่เหมียวนะคะ จะได้รถหล่อๆแบบนี้ ส่งตรงออกจากโชว์รูมถึงหน้าบ้านเลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ